นี่นะครับผม โอ้เข้ากล่องแรกนะครับ เพื่อนเพื่อนๆครับ นั่นนะฮะ กล่องนู้นนะฮะ เพื่อนๆครับ ยังไม่ทันได้เอาไปวางเลยนะครับ อ่ากล่องนี้ผมเอามาไว้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจะยกไอ้ผึ้งที่เข้าเนี่ยกลับนะครับ แล้วก็จะเอากล่องเปล่าเนี่ยไว้แทนนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับว่า ผึ้งเข้ามาสำรวจแล้วครับผม เนี่ย สุดยอดมากนะครับ แล้วก็กล่องแถวเนี้ยผมวางไว้สิบเอ็ดกล่องเข้าหมดทุกกล่องเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดมาก แล้วก็เนี่ยล็อตใหม่นะครับยังไม่มีผึ้งใดๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมยังถ่ายทำคลิปยังมีของเต็มรถอยู่เลย ตอนนี้ผมอ่าผมย้ายไอ้ผมยกกล่องผึ้งเนี่ย ไปไว้ตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อที่จะใช้เปลี่ยนนะครับผม เนี่ยเหลือสามกล่องที่ยังไม่ได้ยกไป ปรากฏว่า มาอยู่ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ มาสำรวจแล้วครับผม แล้วหลายตัวด้วยนะฮะเนี่ย ถ้าเป็นมื้อเช้าเนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ย ผมว่าเปอร์เซ็นต์ย้ายมาทั้งฝูงอ่ะสูงมากนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆดู หรือว่าเข้ามาแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับว่าไม่ใช่เขาแอบมาอยู่แล้วเหรอครับ แต่ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขาเข้าออกมันมีสามกล่องเนาะ เห็นตัวบินเข้าบินออกทั้งสามกล่องเลย เนี่ย ไม่น่าจะใช่เป็นผึ้งสำรวจอยู่ครับผม แต่เขา มาอยู่กล่องนี้เยอะสุดนะครับผม เดี๋ยวให้เปิด เดี๋ยวลองแง้มดู ว่ายังไง อูยังครับเพื่อนๆสำรวจครับ แค่มาสำรวจนะครับ ยังไม่มานะฮะ ว่า ปิดไม่ได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผ่านไป สิบนาทีนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้ผึ้ง บินเข้าบินออกทุกกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแง้มให้แต่ละดูให้ดูแต่ละกล่องให้ดูดีกว่า นี่ ยังไม่มีนะครับ แต่ตัวเต็มเลยนะครับ กล่องนี้ล่ะ โอ้ เป็นกล่องเปล่าไม่มีนะฮะ ไม่มียังไม่มีผึ้งนะครับ ครับผม ก็ตอนนี้ทั้งสามกล่องเนี่ยฮะมีผึ้งเข้าไปสำรวจทุกกล่องเลยนะครับ แล้วตัวเยอะด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ภาพอ่า ฝูงผึ้งย้ายมาอยู่ของนี้หรือเปล่านะครับ ไม่กล่องใดก็กล่องหนึ่งนะครับผม เพราะว่าแต่ถ้าเขาไม่มาวันนี้นะครับ กล่องพวกนี้ผมจะไปวางไว้แทนที่ที่เราไปสำรวจก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่า เราจะเอากล่องเปล่าไปไว้แทนนะครับ แล้วก็เอากล่องที่มีผึ้งเนี่ยย้ายไปไว้ที่สวนเรานะครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยวประมาณ อีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ว่า ผึ้งเขาเข้ามาอยู่ไหมนะครับ วันนี้จะย้ายรังเลยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะก็ยังมีเปอร์เซ็นต์นะครับยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ผึ้งเขาจะ ย้ายมาทั้งฝูงอยู่นะครับผม เนี่ยดู อยู่หลังรถเลยนะครับเนี่ย รถมาจอดได้ตอนบ่ายโมงนะครับบ่ายสองนะครับผมเนี่ย จอดไว้สองชั่วโมงละ สุดยอดมากเลย โอ้เพื่อนๆครับดู มาแล้วครับผม มาแล้วฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าฝูงผึ้งมายังไงครับผมเกือบมาไม่ทันครับผม สุดยอด นี่นะครับผมโอ้เข้ากล่องแรกนะครับเพื่อนเพื่อนๆครับ นั่นนะฮะ นั่นนะครับเอ้า กล่องไหนก็เข้าฮะ ตกลงยังไงเนี่ย มาแล้วครับผมมาตามนัดนะครับผม โอ้โห ได้ภาพ เอ่อ กาเอผึ้งโพรงนะครับย้ายย้ายรังนะครับผมมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับผม สุดยอดมากเลย สงสัยเขาอยากกลับบ้านด้วยนะครับ นี่ฮะ ตอนบ่ายสองเนี่ยครับของวันนี้ครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับสองห้าหกหกนะครับผม ผมเห็นผึ้งเข้ามาสำรวจนะครับ มาสำรวจอยู่เกือบร้อยอะครับ เนี่ย ดู เสียงหึงๆเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากนะครับผม น่าจะกล่องแรกนะครับเป็นกล่องแรกนะครับแต่เอสองกล่องกล่องที่สองที่สามเนี่ยเขาหลงกล่องที่เฉยนะครับเนี่ยนางพญาเขาไปกล่องนั้นแล้วนะครับ นี่ อืม โอ้โห ไม่มีเน็ตนะครับไม่งั้นเปิดไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับเนี่ย อืม นะครับ ยกลงไม่หมดนะครับผม ผมอ่าเอากล่องผึ้งมา เก้ากล่องนะครับผม เก้าหรือสิบกล่องนี่แหละนะครับผม ยกลงไม่หมดเหลือไว้สามกล่องนะครับ สุดยอด มาจริงๆนะครับ น้องผึ้งก็หลงกล่องนะฮะ โอเค ยินดีต้อนรับนะครับผมสู่ภูกันฟาร์มนะครับกล่องที่สองสี่เก้านะครับ